Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ก็สวัสดีกันด้วยนะผมนะ sky gamer กับเกม Dead by Daylight นะครับ เมื่อกี้ไม่อยากจะพูดเลยว่าแม่งแหลกเหี้ยๆนะ มันไม่มันมาเป็นแก๊งเลยนี่หว่า ไอ้มันนี่มันเขาเรียกว่ามาเป็นแก๊งเลยนี่หว่าแก๊งถอนเสาฮะ เฮ้ยมีถอนเสาได้สองคนอ่ะ ไปแล้วนะฮะคนถอนเสาของเรา เมื่อกี้เล่นไม่ไหวครับตามเมื่อกี้พอดีว่าผมก็ไม่ได้อัดนะ แต่ว่าจะอัดกันนะตาที่แล้วแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆครับมันโคตรพ่อโคตรแม่แหลกเลยครับ ฆาตกรนั่งแหลกมากๆนะฮะ ถ้าเกมจะเล่นได้ก็ต้องเป็นฆาตกรที่ดีๆครับเป็นหัวห้องนะ ถ้าฆาตกรปิงกากๆนะปิงกิงปิงแบบโอ้โห ร้อยพันสองพันนี่คนเล่นนี่จะไม่เหลือเลยฮะ แม่งวาร์ปไปวาร์ปมาเลเซอร์ แม่เกมนี้ก็สามารถเอาเอาเกมโอเวอร์มาเกี่ยวข้องได้นะ เดินเดินอยู่ดีวาร์ปเดินเดินอยู่ดีวาร์ปโอ้โห เล่นไม่หนุกนะ อ่ามาแล้ว เป็นด่านของฆาตกรวินวอล์กนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นวินวอล์กหรือเปล่านะ แล้วฆาตกร โอ้โห มาพร้อมเสียงที่น่ารักมาก มาก มากมากมาย นำปิ้งใส่หน้ากูเลย มันเสียงยังไม่มีเสียงแห่แห่มาแถวนี้นะฮะแต่ว่า มันปิ้งเนาะไม่มีแล้วอีแล้วมีเสียงแห่แห่แห่ มีเสียงแห่แห่แห่อยู่ไหนวะ โอ้โหหน้ากูเลยเนี่ย ได้แล้วในแผลหนึ่ง ได้แล้วไงแผลหนึ่งไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิดโอ้โห ได้แล้วไงยังไม่ทันเล่นเลยไม่น่าลุกเลย ผู้หญิงเงี้ยไม่น่าลุกเลย ประเด็นคือไม่น่าลุกเลยนะฮะ คือถ้าไม่ลุกนี่ก็ยังเนียนได้นะแต่แม่งเสือกลุกขึ้นมา ก็ไม่รู้ทำไมถึงลุกขึ้นมานะฮะ เหมือนจะไม่นั่นนะฮะ มาแล้ว ชิบหายครับชิบหายครับชิบหายครับวงแตกครับคือแล้วนะ เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยเฮ้ยมันไม่เฝ้าเฮ้ย เนี่ยมันก็ล่อมาทางผมแล้วเดี๋ยวผมก็ตายฮะ ช่วยมันไม่รู้ช่วยมันเหี้ย แล้วดูมามาทีละสองคน อ่ะเดี๋ยวมันก็จะมาหาผมครับเหี้ยเลย นี่ไงตุบตับตุบตับตุบตับมาแต่ไกลเลยเหี้ย หน้ากูเลยเนี่ยแหละเอื้อเนี่ยหน้ากูเลยเนี่ย หน้ากูเลยหน้ากูเลย เหมือนจะโดนพิพากษานะแต่ผมไม่ไหวครับ วันนี้ก่อนเลยละกัน ตัวเองก็จะเอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้แอบอยู่ดีฮะ ดีปึ๊บขึ้นมา กูทำทำไมวะ อยากรู้ตาตอนแรกกูทำทำไมวะ คืออยากรู้ตอนแรกกูทำทำไมฮะ อ่าเจอเพื่อนฮิวเออนั่นแหละใจดีฮะ รอดหมดนะตอนนี้โดนล้มทีละคนสองคนเหลือแต่ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ล้มสักรอบนะ เป็นอะไรที่โคตร perfect นะฮะ ก็โดนแขวนไว้แล้วทีละคนสองคนนะฮะ อีกไม่นานชะตาคงขาดครับผมว่า โอ้ยเห็นละเห็นละเห็นเพื่อนละเห็นเพื่อนละ มาดิ กูจะช่วยฮิวหาของเร็วๆไอสัตว์จะช่วยฮิวจะเอาแต้มเนี่ย ไปฝั่งนู้นแล้วนะเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อนนะ ไปสายย่อ ตอนนี้ผมจะไม่ยุ่งครับผมจะไปนะ เฮ้ยคนเดิมล้มฮะ เครื่องนี้ปั่นจะเสร็จแล้วนะเพื่อนของเราแล้วเพื่อนของเราก็ ซีมองกระดิ่งมาแล้วนะฮะ แล้วเพื่อนมันก็ซีมองกระเด้งมาแล้วนะฮะเพื่อนของเราซีมองกระเด้งมาแล้วนะตอนแรกผมนึกว่า ตอนแรกผมนึกว่าผมจะซีมองกระเด้งมาแล้วกับเขานะฮะ โอ้โหหน้ากูเลยไอ้สลัดไอ้สลัดนะ พูดดีๆครับ เราเป็นคนสุภาพ เรียบร้อยนะฮะเราเป็นคนสุภาพ เรียบร้อยแล้วกูโดนอีกแล้ว จะเนียนป่าวะ โอ้เนียนได้วะ เฮ้ยแต่มันก็เนียนได้วะ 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 พี่กากาก็เนียนได้นะ ตอนแรกนึกว่าที่กากากาจะเนียนไม่ได้นะมันงงครับงงครับ มันหายไปไหนวะ ใคร The Flash ครับ ระแวงแล้วระแวงระแวงนะ ระแวงมากฮะ ล้มมาแล้วฮะโอ้โหหน้าเลยนั่นน่ะ ไอ้ตรงนี้จะพังแล้ว อีกแป๊บหนึ่งนะเพื่อนขอแป๊บหนึ่ง นั่นแหละ thank you very much นี่มันทิ้งว่ะ มันทิ้งเราจะมาหาผมครับผมรู้ว่าผมเห็นนะครับ ผมรู้ผมเรียนมาครับ มันทิ้งเพื่อนเราไว้พวกมันจะมาหาผมครับ สังเกตซ้ายขวาก่อนมันยังไม่อุ้มเพื่อนนะเพราะว่ามันยัง มันยัง ยังไล่ล่าอยู่นะผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนั้นนะตอนนี้หายไปแล้ว มีคนฮิวอยู่นะ ผมไม่ไหวจริงผมขอ ลาแล้วกัน นะ ตอนนี้สื่อจะไม่อยู่นะแถวนี้ ก็เฮียแล้วครับ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้เลยเหรอ อยู่ตรงนี้เลยเหรอจริงดิ ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราเพื่อนเราหิวให้ฮะเราเป็นตัวล่อฮะ โอ้โหข้างหน้าผมเลยฮะจุดนี้ฮะ ผมไปก่อนดีกว่านะ มันเล่นกูแล้วไงเฮ้ย กูจะมาทำไมเนี่ย นั่นแน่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  เฮ้ย มาทำไมอ่ะ กูมาทำไม เฮียชิบหายเห็นกูได้ไงวะ เก่งจัง เฮ้ยกู recover อยู่มั้ง คือทำไมต้องมาไล่กูด้วยอ่ะ อ่ะ กูไปฆ่าพ่อไงไงสัส อยู่ดีก็โอ้อยู่ดีก็โดนเฉยเลย ไอ้เพื่อนมาช่วยหน่อยอย่าเพิ่งปั่นไฟ ไอ้เหลืองมันโดนไอ้นั่นโยนไล่อยู่นั่นน่ะมาช่วยกูก่อน นั่นปั่นไฟสบายเลยเนาะ ว่านั่นตายผมว่านั่นน่าจะโดนอีกแผลนึงครับ ผมว่าผมก็ตายเหมือนกันครับอย่าว่าแต่เขาเลยผมว่าผมก็ตายเหมือนกันครับ ไล่มาไล่นู่นไล่นู่นไล่นู่นผมไปละ ไล่ผมไปแล้วผมไปหาเพื่อนผมดีกว่าครับ เพื่อนกูอยู่ไหนวะ โดนที่บูชายันเหมือนผมนะผมรู้เลย อะไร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 มาขอห้าบาทอะไรกูไม่มีเดี๋ยวก่อนขอหาของก่อน มามาหิวหิว ไอ้นี่มันไม่เคยดู นู่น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  ผมเห็นแล้ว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 แต่ไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่านะ นะ กูรู้มันเห็นกูแล้ว กูรู้มันเห็นกูแล้วกูรู้มันเห็นกูแล้วนะแต่กูยังไม่อยากช่วยนะ แต่กูยังไม่อยากช่วยนะ ผมเห็นอยู่ว่ามันเฝ้าว่ะ มันเฝ้าว่ะ ออกแล้วไม่สนแล้วครับไปแล้ว เพื่อนช่างแม่งครับ เพื่อนช่างไปครับปล่อยมันไปครับ เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะเว้ย แผลสดสดตึงๆ นี่มันไล่ปะวะ นี่มันไล่ปะวะ เอ้ยไม่เอานะเว้ย มาเตรียมไฟฉายจี้ตาแม่งนะ มาเพื่อนเราอย่างเงี้ย มันทำให้ killer ตาบอด ทำไม killer เดินไม่เดินวะ ไอ้หาย killer bug อีกแล้วเนี่ยผมเคยเจอฮะ เนี่ยผมเคยเจอโคตรบ่อยนะฮะ คืออยู่ดี killer bug ครับไปไหนไม่ได้เลย เดินไปเอาขวดแล้วมันก็ bug ขอมีสมาธิก่อนมีสมาธิก่อนขอตอนเช้าก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งออกแล้วกันล่ะเพื่อน กูไม่รู้กูจะช่วยมึงยังไงเอาเมื่อกี้เอาไฟฉายจี้ตายังไม่ล้มเลย คือปกตินะฮะเวลาเอาไฟฉายโดนตาฆาตกรฆาตกรจะแสบตานะฮะ แต่ไม่รู้เป็นไรครับแม่งบักแดก นะ บักแดกครับ บักแดกครับบักแดกบักแดก ฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีมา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  โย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  กูจะช่วยมึงยังไงล่ะเพื่อน โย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  โยโย โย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  โยโย โย นอนอนอสไลด์หลบนอนอเฟี้ยวเลย เชื่อไปดีกว่า แต่ยังอีกใจนะจะโยโย่ไหมยังไง โยโย่ มาเรียเลย บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย <laughs> มันเด็กเนี่ยมันช่วยไม่ได้จริงๆครับฆาตกรแม่งบั๊กครับ นี่เป็นความผิดของฆาตกรนะไม่ใช่ความผิดของพวกเรานะ น่าโหเป็นครั้งแรกนะที่เคยแคสแล้วก็ผ่านนะ งั้นส่วนเรื่องของเซฟบ๊ายบายเจอกันพัดหน้าจะช้าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าได้คะแนนแล้วก็กี่แต้ม สองพันนะห้าพันสองพันแล้วก็สี่ห้าพันสองหมื่นโอ้โห ได้เทมมาเป็นพิฉาย ฆาตกรมันโคตรโหดเลยแรงก็น้อยฮะบ๊ายบายกันพัดหน้า